สวัสดีครับผมนายศุภากร มูลคำศรีจากห้องECE2NC นะครับวันนี้ผมจะมาทำโจทย์ข้อ 2 ในบทที่ 5 นะครับ จากโจทย์นะครับจงหาปฏิกิริยาที่จุด pin A และแรงตึงเชือก ในเชือก BC นะครับกำหนดให้ F เท่ากับ 40 กิโลนิวตันนะครับโดยไม่ นำความหนาของคานมาหานะครับ จากโจทย์ผมก็จะแตกแรงเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าที่จุด support A จะเป็น support แบบ pin นะครับ เราก็จะวาดรูป แล้วก็แตกแรง ก็จุด support pin ก็จะมีแรงกระทำที่แกน x และแกน y นะครับผมก็จะให้แทนเป็น ax แล้วก็ ay และที่ระยะ 2 เมตรนะครับมันจะมีแรงกระทำ26 กิโลนิวตันนะครับผมก็จะแตกแรงเข้าแกนเลย ก็จะได้ 26 12 ส่วน 13 นะครับ อันนี้ก็ได้ 26 5 ส่วน 13 นะครับ และแรง F โจทย์กำหนดให้ จากโจทย์กำหนดให้แรง F เท่ากับ 40 กิโลนิวตันนะครับ ผมก็จะเขียนไปด้วย แล้วก็จะ จุด B จะมีเชือก ผมก็จะแตกแรงเลยนะครับใช้เส้นสีฟ้านะครับ แรงขึ้นไปอย่างนี้ อันนี้ผมจะแทนเป็น TC 3 ส่วน 5 นะครับอันนี้จะเป็น TC 4 ส่วน 5 นะครับ ระยะ จากนั้นเราก็จะย้ายเลยนะครับเราวาดทับเสร็จแล้ว เราก็จะมาหา ซิกมาโมเมนต์นะครับซึ่งผมจะ take โมเมนต์ที่จุด A นะครับ เพราะว่ามันจะติด2ค่าก็เลย take โมเมนต์ที่จุดนี้ครับเพื่อจะได้หาค่าได้ง่าย ก็จะเป็นซิกมา MA เท่ากับ 0 มีทิศทางทวนเข็มเป็นบวกนะครับ เราก็จะได้เป็น ลบ26คูณด้วย12ส่วน13นะครับ เป็นลบ26เพราะว่ามันเป็นทิศทาง ตรงกันข้ามนะครับเป็นทิศทางตามเข็มเราให้ทิศทางทวนเข็มเป็นบวก ก็คูณด้วยระยะ2เมตรนะครับ เราจะบวกกับ ลบ40นะครับ คูณด้วย6เมตร แล้วก็บวกด้วย TC นะครับ3ส่วน5คูณด้วยระยะนะครับ6จากนั้นเราก็จะกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ ผมจะใช้เป็นฟังก์ชัน นี้นะครับ เราก็จะมาเลือก ที่3นะครับ เราก็จะกดเลยนะครับ เราก็จะกดโซออกมา ตรงนี้ครับ เราก็จะได้ TC เราเท่ากับ 80 นะครับ กิโลนิวตัน part ของผมเสร็จแล้วครับผมต่อไป part ของเพื่อนเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิธิวัฒน์ สมคำพี้จาก EC2NC ครับ เป็นตัวแทนกลุ่มที่ 1 ได้รับมาทำโจทย์ข้อที่2ครับ จงหาปฏิกิริยาที่จุด pin A และแรงดึงในเชือก BC โดยกำหนดให้ F เท่ากับ 40 กิโลนิวตัน และให้ละเลยความหนาของคานครับ ซึ่งเพื่อนได้หา TBC ไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้สมการซิกมา Fx เพื่อหา A ครับ ซิกมา Fx เท่ากับ 0 แรงทางขวาเป็นบวก ซึ่งมีแรง AX นะครับ บวกกับลบ26นะครับ ลบ26คูณ5ส่วน13บวกกับ BC นะครับ BC เราหาได้ก็คือ 80 กิโลนิวตันครับ คูณกับ4ส่วน5นะครับ เท่ากับ 0 ต่อไปเราจะกดเครื่องคิดเลขหาคำตอบนะครับ ได้เท่ากับลบ54 ax ได้เท่ากับลบ54นะครับ ax เท่ากับ54กิโลนิวตันแรงไปทางซ้ายนะครับ ต่อไปเราจะหาซิกมา Fy นะครับ ซิกมา Fy เท่ากับ0แรงขึ้นเป็นบวก ซึ่งมีแรง AY บวกกับ26คูณ12ส่วน13นะครับ26คูณ12ส่วน13บวกกับ F นะครับ แรงลงคือลบ40บวกกับ BC 3ส่วน5ครับ ซึ่ง BC แล้วคือ80คูณ3ส่วน5เท่ากับ0นะครับ ต่อไปเราจะกดเครื่องคิดเลขหานะครับ ได้เท่ากับ16นะครับ6กิโลนิวตัน สรุปแล้วแรง TCB เท่ากับ80นะครับ AX เท่ากับ54กิโลนิวตัน และ AY เท่ากับ16กิโลนิวตันครับขอบคุณครับ